บอท หนึ่ง
อุ้ยเชี่ย อุ้ยเฉียด โอ้ยไม่น่ารีบเลยเอาจริงๆ แต่เอ้ย <laughs> สวยเพื่อน มา <laughs> โดนเฉย เฮ้ยโดนหัวเนี่ย โอ้ยเชี่ยแม่ง เฮ้ย หัวไปหนึ่ง yes โอ้โหมันโหดไปแล้ว เอ้า มาตอนไหน เฮ้ย <laughs> โดนเฉย โอ้โหมันก็ Yes.
Stay, stay. Last day.
ไอ้เหี้ยเกือบตาย แปดเข้าไป ขาว
Stand, stand.
ปาไปก่อน ปา <laughs> ซึกระเบิด Nice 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 เฮ้ย ไอ้เวนี่ เดิน หิวอะไรขนาดนั้น เสร็จไปหนึ่ง อุ้ยโอ้โหหัว สวย อุ้ยเย็ดไม่ yes <laughs> มันไม่มีแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยทำมิ่งไอ้สัส
小道一个，中路一个。中路，中路还有一个，中路来了来了。
โอ้โหมันหลอกกูอยู่นะ
一。
สไน มึงนั่งทำไม ก็ไปนั่งแม่งหัวอะไรสัตว์ เดี๋ยวมึงพาอะไรอย่างนั้นอ่ะ เอาเอาเอา ถามจริง
กิน Fuck you กิน
กินใครกินวะ
上来你妈干鸡巴啥了后边？
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อุ้ย ปืนสั้นสัตว์ด้วย สีเขียว <laughs> เล่นมั่วว่ะ อ๋อ โอ้ my god
กินคำ
เอ้ยสวยว่ะ
Fuck.
มาอีกแล้ว เอาลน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  เหี้ยมึงหล่น ใครเห็นก่อนกัน สวยเลย บายบายเพื่อน <laughs> เขาไม่เอามึงอยู่หรอก ไอ้เหี้ยดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยตอนไม่ตอนเลงอยู่ไม่มา อู้หัวแตก <laughs> โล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  one H P one H P.